พาไปชมบรรยากาศหน่อยครับวันนี้
วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ว่าจะไปทับเบิก
เอาคันไหนไป
เอานี่ ไปลองไปลองลอง test เห็นเขาบอกว่า อี สี่หก ลูกค้าถามว่ามีปัญหาเรื่องความร้อนเยอะมากไอ้รถยุโรปเนี่ย ผมก็อยากจะรู้ยังขึ้นทับเบิกความร้อนจะ heat หรือเปล่า โอเคครับก็ตอนนี้ผมขึ้นภูทับเบิกผ่านเนินชันมาก็หลายเนินละก็ทั้งหมดมันร้อยสิบเอ็ดโค้งว่ะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง
อ่านี่ก็ชันนะพวงมาลัยดูดูดูพวงมาลัยก่อน ชันและโค้งโหดด้วยครึ่งรอบอะ ความร้อนก็ปกติครับ ผมจะพาไปดูเดี๋ยวพาไปกินกาแฟบนยอดภู นี่ มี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 ถ่ายรูปด้วยปาปาเลซี่ถ่ายรูปด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปพิชิตข้างบนว่ารถคันนี้มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ อี สี่หก คันนี้รถที่ผมรีวิวไปวันนี้ผมพามาเที่ยวภูทับเบิกเอาคันนี้มามาลอง test ด้วยแล้วก็รีวิวให้ดูว่า ปัญหาความร้อนมันจะมีหรือเปล่านะครับนี่ล่วงไปแล้วเห็นป่ะ ถ่ายถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูนี่ล่วงไปแล้ว ปาเจโร่ ปาเจโร่ล่วงไปแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไรครับเราก็จะขับรถโดยระมัดระวังจะไม่ประมาทครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอผมที่ปลายภูนะครับยอดภูนะครับ ดูว่าคันนี้มันจะเป็นยังไงแล้วก็ความร้อนถึงยอดภูมันจะขึ้นเยอะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันไป โอเคครับตอนนี้ก็ถึงบนเขาแล้ว จอดพักก่อน มาไกลเหมือนกันนะลึกเหมือนกันนะดูความร้อนก่อน ความร้อนก็ปกติครับ โอเคเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวกินกาแฟนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไปนั่งเล่นข้างล่างกัน บรรยากาศดียังวะ นี่ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับยังไงก็สวัสดีพี่เอกด้วยนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีพิธีอะไรหรอก
ครับผม <laughs> อ่าเอาแบบง่ายๆนะ
มันเออง่ายๆมันมาด้วยกัน
<laughs>
<laughs> มาด้วยกัน
เออ
อ่ะยังไงก็ฝากช่องด้วยพี่เอก purimpat ธุรกิจยนต์ครับ
ครับผม ฝากช่องด้วย
ปูริมปูริมพัฒน์ใช่
ปุริมปุริมครับ
อ่าช่อง YouTube นะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ
อ่า
ผมได้จัดเอา บี เอ็ม อี สี่หก ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับคันนี้ปี สองพันสาม ผมรีวิวไปแล้ว
อ่ารีวิวไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมกันนี้
รีวิวไปแล้ว อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ผมรีวิวไปแล้ว
อ๋อถ้า
คันนี้ก็จะทำไปเยอะ
ถ้ารีวิวไปแล้วเรื่องรายละเอียด body เรื่องภายในเราก็ไม่ต้องพูดถึงวันนี้เราเอามาพูดถึงเรื่อง การขับขี่
อ่าใช่วันนี้ก็อยู่ภูทับเบิก
นะ ใช่
ผมก็ได้เอารถคันนี้นะครับ BMW นะครับ อี สี่หก ปี สองพันสาม คันนี้ก็ผมขายในราคาที่ สองแสนห้า ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมได้จัดทำ fitment ทุกอย่างละ รถพร้อมใช้คันนี้ วันนี้ผมก็ได้จัดชวนพี่เอกมา มาลองรถมาลอง
อ่า
feeling ดูว่าการขับขี่เป็นยังไง ขึ้นเขาเป็นยังไง
ใช
ตอบ่ โจทย์ไหมเบรกเป็นยังไง อะไรช่วงล่างเป็นยังไง เครื่องยนต์เป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ
ก็มาช่วยตรวจสอบ
อืม
มาช่วยตรวจสอบนะ
<laughs> เออ
เอฟ ซี ทางช่องหกหกแปดก็เยอะอยู่แล้ว อันดับแรกเลย ขายเท่าไหร่นะคันนี้
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่า ไอราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผมขอถามนะ แทน เอฟ ซี เลยว่า
อ่า ครับ
ได้อะไรมั่งในราคาเนี้ย
ของ
หลักๆเลยที่มันได้อะไรไปบ้างคันเนี้ย
คือได้อะไรหลักๆเลยคือได้รถละ
โอ้มันโอเค ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องยาวหน่อยเนาะ
<laughs> เออ ได้รถละสองแสนห้าหมื่นเก้าพันแต่ถามว่าอาทำอะไรไปบ้าง
อ่า ทำอะไรไปบ้าง
เออ
ของแต่งที่ว่าเสริมจากของเดิมของเดิม อี สี่ หก อ่ะ ที่ว่าเสริมไปเนี่ย
อืม
ในราคาเนี้ย จัดอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง
คือผมก็ได้จัดทำชุดใหญ่เลย ตั้งแต่เรื่องไฟหน้า
อืม
เรื่องอ่าดิสเบรกสี่ล้อ จานเบรกไม่ได้เจียนะ จานเบรกไม่ได้เจียจานนะ เปลี่ยนใหม่
สี่ล้อเลย
สี่ล้อเลย
อืม
เช็คได้ อันนี้มาเช็คได้ แล้วก็โช้ค Silver ปรับ สามสิบ ระดับตัวท็อปเลย ท็อปสุดของ Silver เลย จะมีประกันตัวนี้จะมีประกันอยู่ประมาณ เจ็ด เดือน อ่า
อืม หมดประกันหรือยังคันนี้
ยัง
โช้คอะ
ยัง แตกซึมเข้าเคลมได้เลย
เหลืออีกเหลือกี่เดือน
เจ็ด เดือนพี่
ยังเหลืออีก
ใช่ ประกันอีก เจ็ด เดือน
อืม
ยางมากับรถครับ ยาง Conti แล้วก็ยางมาพร้อมกับขอบ สิบแปด นิ้วครับ
ยางปีอะไรครับ
ไปปี สองพันยี่สิบ
ยังใหม่อยู่
ใช่ ยังใหม่อยู่แล้วก็
ลงถนนไม่ถึงหมื่นโล ถึงไหม
มันไม่ถึงพี่
ไม่ถึงอะเนาะ
ดอกเต็มเลยดอกหนาครับ จัด fitment ใหม่ ยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เปลี่ยนใหม่หมด ผมนี่แหละเป็นคนเปลี่ยนเอง แล้วก็เช็คระบบเบรกใหม่ทั้งหมด
อืม
เพราะว่าเปลี่ยนจานเบรกแล้วก็เปลี่ยน อ่า รู้สึกว่าเบรกมันจะทื่อๆหน่อยนึง ผมก็จัดเปลี่ยนชุดใหญ่ให้เลยก็มีพวกหม้อลมเบรก เช็คระบบเบรกทั้งหมดเลย แล้วก็ช่วงล่างลูกหมากปีกนก ลูกหมากคันชัก ใช้ของนก เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็มียางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์ แล้วก็ของเหลวทุกอย่างผมไล่ใหม่หมด แล้วก็คันนี้นะ ลูกรอกหน้าเครื่องทั้งสองตัวมันจะมีสองตัวนะ ทั้งตัวตึงสายพานแล้วก็ตัวลูกรอก อ่ะ เปลี่ยนใหม่สองตัว
อืม
แล้วก็จะมีสายพาน พี่ไม่เคยรู้เหมือนกันนะผมรู้
ใช่ไหมว่า
<laughs> เพิ่งมาดูคลิปผมใช่ไหม อันนี้เปลี่ยนจริงพี่เปลี่ยนจริง
ถ้า
อี สี่ หก เป็นอะไรที่ขับดีมาก ครับ
แล้วทรงมันได้ ทรงมันสวย
ใช่ ตั้งศูนย์แล้วเรียบร้อยครับ
นะ ก็คือราคาเนี้ยเหมือนกับว่าซื้อสองสองห้าเก้าไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
คือเอาแทบไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย เอาง่าย
ก็ไม่ต้องทำอะไร ถามว่ารถมือสองไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก
ๆยากใช่ไหม
ยาก
มันอยู่ที่ความพึงพอใจด้วยเนาะ
ใช่ใช่พี่ ต่อให้รถมัน service มาใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าตัวหลักๆที่ผม service ที่ผมบอกอะนะ ตัวหลักๆอะผมทำหมดละ แต่ว่าไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าอ่าที่เราต้องเปลี่ยนอะผมทำหมดละครับ
ที่เหลือก็เหลือเหลือตรงที่ว่าไปจะไปเสริมความหล่อตรงไหนก็ต้องเอาไปไปดูแล
ใช่ใช่
service เอาอะนะ
ใช่ เกียร์ก็เปลี่ยน smooth ทุกอย่างดีหมด ช่วงล่างดีมันหนึบอะมันปรับได้สามสิบสองระดับอะเฮ้ยสามสิบระดับอะ นั่นแหละ
ก็จัดว่าคุ้มอะราคาเนี้ยนะ
ก็มันเกินคุ้มอ่ะพี่เฉพาะผมทำนะผมซื้อรถมานะผมบอกตรงๆผมซื้อรถมา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ตัวรถอะนะครับเพราะว่าเขาตั้ง สองแสนห้าหมื่น ผมต่อเขารถอะ ห้าพัน ผมก็ได้รถคันนี้มา พอได้รถคันนี้มาผมก็มาจัดชุดใหญ่เลยทุนแม่งเลย สามแสน
เมื่อกี้โต้งขับขึ้นมา ข้างบนเนี่ยนะจากข้างล่างเลยนะความร้อนเป็นยังไงเอาตรงๆใช่ทำไมปกติพอนั่งมาด้วยมันต้องเดือดแล้ว
ของเราก็ปกติดีนะพี่ไม่เกินครึ่ง โอ้โห พี่นี่กี่โค้งอะขึ้นมา
<laughs> ใช่
ก็บอกอยู่แล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งแล้วก็เนี่ย
ความร้อนจบ
ความร้อนจบดิพี่ถ้ารถมันจะพังอะพี่ถ้าคือความร้อนฮีทนะขับไม่เกินหกสิบกิโล
ไอ้รถพวกนี้ไม่ต้องขึ้นเขาหรอกไอ้สไตล์ บี เอ็ม สไตล์พวกนี้นะเอาแค่ทางเรียบเนี่ยนะถ้าความร้อนไม่นิ่งหรือไม่ดีจริงเนี่ย ไปไม่รอด
ไปไม่รอดพี่
จริงๆเพราะว่า จากที่เคยสัมผัสแล้วก็ขายมาหลายคันขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าจบ
โอ้จบแล้วพี่
จบแน่นอน เรื่องความร้อนตัดปัญหาไปเลย
ยังไงก็จบ เราอะจบ
ฮะ
<laughs> ขึ้นมาไม่บอกเมียเราอะจบ <laughs> เอาบอกแล้วเหรอ
บอกแล้วเมื่อกี้โทรไปบอกแล้ว
อ๋อ
โทรไปบอกว่าเดี๋ยวพอดีมาทางหนึ่งหกแปด Channel
อ๋อ
อ่าบอกไปแล้วเขาเมียก็โอเคหนึ่งหกแปด Channel เขาก็ให้ค่าตัวเยอะไงมาได้มาได้
ก็ตำหนิก็จะมีบ้างเรื่องทรงเรื่องสีมีรอยตำหนิขีด
มีอยู่แล้วเรื่องตำหนิ
มีอยู่แล้วมันสีเนี่ยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือตำหนิ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย คุณอย่าไปดูเลยรถคันนั้นถ้าเกิดว่า คนขายเขาบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อะสีอะเรื่องสีอะอย่าไปดูเลยบอดี้คันนี้นะผมบอกเลยไม่มีผุ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อไม่มีระบบไฟใช้ได้หมดกระจกไฟฟ้าสี่บานสี่ฝั่งข้างเนี่ยใช้ได้หมด
ขอถามเป็นความรู้นะเราซื้อขายในโลกออนไลน์อ่ะเห็นแต่ในรูปก็เห็น แอล ดับเบิลยู โอ คำที่บอกว่าสีหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบวัดกันตรงไหนอ่ะ
เท่าที่ผมประเมินนะถ้าลูกค้าเขาบอกว่าสี
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็รอยขีดข่วนไง
อืมก็ต้องมีรอยขีดข่วนบ้าง
รอยขีดข่วนมีร่องรอยในการขีดข่วนแต่สีไม่พอง
อืม
อ่าถ้าผมตีนะถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันอาจจะขึ้นไข่ปลาอาจจะเป็นลวดลายสีโป๊เริ่มแตกอะไรประมาณนี้อันนี้คือความรู้เลยนะ
แสดงว่ารถเคยทำสีมาแล้ว
ใช่ผมจะประเมินไปเองในความรู้สึกของผมเองมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดจากไอ้คนขายหรอก
อืม เอาประเมินจากความรู้สึก
ใช่ ใช่ประเมินจากความรู้สึกถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าไอ้สีพี่สีมัน
ถึงว่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะผมก็เลยตีใจความเลยว่าไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนสีมันขึ้นไข่ปลาตรงไหนบ้างผมก็เลยถามต่อ
อืม
อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเจ้าเมื่อกี้ใช่ไหมสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่มีไข่ปลาใช่ไหมพี่สีไม่แตกใช่ไหมพื้นผิวยังสวยอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามีรอยขีดข่วนตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะประเมินไปอย่างนี้ครับ
อืม ลูกค้าแจ้งมาว่าสี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าโอเคเลยครับ พอไปถึงรถอ๋อไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตำหนิ
เออ
ไอ้สวยในยี่สิบไงโอ้โห
<laughs>
ไม่ละทีนี้ก็ต้องมารู้ไง
<laughs> ก็เหมือนผมนะเมื่อกี้ไปเอารถซื้อรถบ้านลูกค้าซื้อจากมือคนใช้เองขนาดพ่อค้าอย่างผมเนี่ยยังโดนเนี่ยต้องคิดดูว่า
อ่า ธรรมดานะ
โทรมาบอกอ๋อชนมอไซค์นิดเดียวไฟแตก อ่าโอเคไฟแตกผมรับได้ถึงคานหน้าไหม
อ่า
ก็มาไฟแตกอะบอกผมอย่างนี้ไปถึงรถเปิดฝากระโปรงออกมาโอ้โหชนมอไซค์นิดเดียวแค่ไฟแตกที่เหลือวิ่งเข้าบ้านเขา
ที่เหลือ ฉลับไปบ้านเขา พ่อค้าที่แบบมีคุณธรรมอะนะ
<laughs> อ่าอ่า
มาปุ๊บเสียกลางทางบ้างอะไรบ้างพอไม่ไม่ดีปุ๊บอะไรไม่ดีเราต้องเก็บ
อ่า อ่า
เก็บก่อนขาย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ข้อดีของของตัวแทนอย่างนี้แหละ
ทีนี้ปุ๊บ กำไรอ่ะ เหลือไม่เยอะหรอกบางคันแทบไม่เหลือ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างบางคันโอเคได้มาไม่ต้องเก็บอะไรเลยก็มีแต่ส่วนน้อย
อ่า
ก็ปล่อยให้เขาไปเถอะ
ใช่
มันเป็นค่าวิชาชีพความเสี่ยงหลายๆอย่าง
ใช่
เสี่ยงขับรถตั้งแต่ขับรถออกจากบ้านแล้วเราจะไปโดนจราจรเรียกตรงไหนบ้างจะไปโดนค่าปรับตรงไหนเสียน้ำมันเท่าไหร่ไปถึงไม่ได้รถบ้าง
ครับ อ่า อ่าใช่
ตีรถเปล่ากลับบ้าง
ใช่
มันสะสมหลายๆอย่างก็คือคันนั้นคันนึงเนี่ย กำไรห้าพันหรือหมื่นหรือสองหมื่นให้เขาไปเถอะ
ใช่ครับ
ซื้อความสบายใจแล้วแล้วก็ได้รถดีๆไปใช้งาน
ใช่ครับ อืมแต่จริงๆอ่ะบางคันไม่ถึงนะพี่ขายรถพวกหลักหมื่นเนี่ย
ไม่ถึงหรอก
ขายรถหลักหมื่นกำไรจะเป็นหลักแสนไม่ได้
ไอ้เรื่องกำไรไม่ต้องไปพูดถึงเอาเราเรื่องคุณภาพเป็นหลักใช่ไหมพอเราทำด้วยใจรักใจเรารักแบบเนี้ยขาดทุนบ้างกำไรบ้างเรื่องคันนี้ต่อเลยเครื่องผ่าน
ใช่เอาคุณภาพเป็นหลักใช่ อืม อ่า
ความร้อนผ่านราคาได้
อ่า อ่า
นะ กลัวที่สุดคือเรื่องเกียร์เป็นไง
ก็เกียร์ก็ดีนี่พี่
มันเป็นไง smooth
พี่ขับมามันนุ่มไหมล่ะ
มันนุ่มแต่ขับแต่ทางเรียบตอนขึ้นเขาโต้งขับอะดิ
มันก็เหยียบปุ๊บ
ไม่ได้เวลาขึ้นเขามันมันมัน
มันเมียนนอนแมนอะไรอะมวนเมียน
manual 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 เออ
เมียนนวลเอ อ มันเมียนมวนนอนได้ภาษาอังกฤษอะ
มันก็มีระบบ
<laughs>
manual ให้เราสับ
ใช่เมียนนอนเมียนนวลครับ
ให้เราสับได้อันนี้ไหม
อันนี้อันนี้เป็นมุกนะเป็นมุก
อ๋อ
<laughs> เมียนนวลเมียนนวลอ่าเมียนนวล มันได้มันเล่นได้พี่มันก็ขึ้นบวกลบได้เนี่ยขึ้นเขา
<laughs> ไม่ไม่ไอไอตรงเนี้ยเข้าใจได้แต่ว่าหมายถึงว่าโหมดสปอร์ตมันมันสมบูรณ์ไหมเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ขับมาเอง
สมบูรณ์พี่ สมบูรณ์พี่ตบไปโหมด
นะ
M มันจะมี M กับ S ใช่ไหมล่ะ
อ่า
โหมดสปอร์ตอะสมบูรณ์พี่พอตบไปปุ๊บใช้งานได้เครื่องก็จะเร่งขึ้นเลย
ใช้งานได้ เวลากดคันเร่งไฟไม่กระพริบ
ขึ้นเขา ไม่กระพริบพี่
โอเค
กระพริบอยู่ พอกดขึ้นมาไม่ใช่พี่
น้ำมันเตือน อ๋อ
มันมันโค้งใช่ปะล่ะ โค้งปุ๊บกดคันเร่งปั๊บเครื่องกำลังมันเหลือ
เออ
มันก็สะบัด ระบบการลื่นไถลมันก็จะทำงานไฟมันก็จะโชว์ปั๊บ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 
อ้าวคันนี้มีระบบการลื่นไถลด้วย
มีดิพี่
มันเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร
สไลด์สไลด์
<laughs> ใช่ป่ะ
เออได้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 ก็ถือว่าผมไม่ได้เมคขายก็แล้วกัน
อ่ารถสวยจริงครับ
เออมาดูได้มาดูได้มาดูได้ครับมาดูได้
ผมยังอยากได้เลย มาทดลองขับ
เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องหนึ่งหกแปด Channel นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ อี สี่สิบหก ปี ศูนย์สาม นะครับปี สองพันสาม แท้จดทะเบียนตรงปีนะครับเป็นสี Midnight Blue นะครับ ลืมบอกเรื่องสีเลย สี Midnight Blue เป็นสีพิเศษของ BMW นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ในเรื่องของการขับขี่นุ่มหนึบใช้งานดี เกียร์ดีเบรกไม่สั่น ทุกอย่างตอบโจทย์หมด
อ่า
เพราะว่าผมเปลี่ยนใหม่หมด ตอนนี้แดดมาแล้ว กล้องเปลี่ยนสีละ
ใช่ไหม
<laughs> อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ BMW อี สี่สิบหก คันนี้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นด้วย รถหน้าเดิมท้ายเดิม ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ ผมการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ซื้อไปแล้วตรวจสอบนะ ว่าผมเปลี่ยนอะไหล่ทุกอย่างจริงไหมอย่างที่ผมรายงานในคลิปนี้ไหมเรียกช่างเก่งๆมาตรวจสอบได้เลยครับ
รถโอนได้ทุกขนส่ง
อ่า โอนได้พี่
การันตีถ้าเกิดซื้อจาก
อ่า
หนึ่งหกแปด Channel
ใช่ครับ
ซื้อไปแล้วโอนไม่ได้
ผมเคยนะ ซื้อคืน
มาเอาเงินกับผมได้เลย
อ่า
การันตีเลยคันนี้ผมกล้าการันตี
ใช่ ใช่ ผมเคยด้วยซื้อคืน
นะ
ผมเคยซื้อคืนด้วยรถโอนไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะ ช่อง
สวัสดีครับช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
purimpat ธุรกิจยนต์นะครับ
อ่า
อ่าเข้าไปดูรถในช่องเผื่อหารถราคาถูกๆครับผม
ช่อง YouTube อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
ครับผม